เทเดเดนอามคือเมืองมืดบ่ กราบสวัสดีพี่น้องปอกปายเบิร์ดสู้ผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาติสว่างจ้าเด้อพี่น้องโอ้ยผมก็คือเป็นแท็กซี่ ขี่รถซิ่งมาเนาะพี่น้อง วันนี้ก็มาบ้านบ่าวเอื้อแต่เช้ามาทำอะไรมาซื้อผักจ้าเพราะว่ามี อ่าเมนูอะไรยังไงนะคะ จะไปเฮ็ด จากงานตั้งเพนบ่หรือว่าอิหยังนี่แหละอืมก็เลยมาเอาผักเพิ่นโอ้ยผมก็คือเป็นแท็กซี่พี่น้องอืม นะคะดอกไม้เพิ่นนี่ก็งามงามเป็นไงก็พี่น้อง เรียงกันเลยซ่าอยู่จ้า สนใจสั่งซื้อได้นะจ๊ะทุกคน อืม โลละเจ็ดสิบบาทเอาลายเอาลายเพื่อกสิลดให้พี่น้อง เอาลายเพื่อกลดให้แถมพร้อมจ้านะคะเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อืม เออเพิ่นปลูกมันกับหมักพริกใส่ได้พี่น้อง เออนี่ หมักพริกกำลังเบี้ยสวยๆเลยนะ อันนี้นะกกอะไรนะมันซื้อกกอะไร นี่นะเขากินอันนี้มัก บางคนภาวะมากแซ่บพี่น้องคอยผัด <laughs> คือบ่จืดเนาะพี่น้อง คอยภาวะบ่มาก มักไผมักมันคือว่านั่นแหละเนาะ ผู้มักก็ว่าแซ่บผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บ อืม อืมมาพี่น้องเพิ่นกำลังตัดผักจ้า นะคะ โอ้หนาวเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ หมอกจ้าเบิ่ง ให้เบิ่งอันก่อนพี่น้องจ้าอันนี้บ่ได้แม่นว่าเฮารดน้ำนะจ้า นี่คือหมอกแล้วจ้ะทุกคน น้ำค้างนั่นเองเนาะ เบิ่ง ว่าแม่นสิเป็นแมคคานิงแล้วพี่น้อง น้ำค้างจ้าน้ำค้างในใบพักนี่ อืม โอ้ผักหญ้าปลาปิ้งแต่ว่าตัวดีแล้วเพิ่นอัน ถอนถิ่มแล้วจ้าเพราะว่ามัน เก็บไปได้แล้วไงเพิ่นก็เลยถอนทิ้งนะจ๊ะ
นี่คือตัวปลูกใหม่
ปลูกใหม่ก็ประมาณสองอาทิตย์ โอ้แต่ว่าเป็นดอกเลยนะพี่น้อง
สองอาทิตย์ สองอาทิตย์พอดีฉันไปเลื่อนเบิ่งคลิปเมื่อคืน มาได้ทุกคนตัดผักกาดซ้อนหลอดแดง
อืม เป็นตาเมื่อยเนาะเฮ้ย คือว่าเป็นดอกเบอร์นี้ก็พี่น้องขึ้นมาแล้วเฒ่าเลยนี่ ขึ้นมาแล้วเฒ่าเลยจ้า ขึ้นมาแล้วก็แก่เลยอืม
ใจ เองว่ามันเป็นน้ำแมงกินใบมันนี่แล้ว
แม่งกินใบอีกเลยไปโทษแม่งกินใบอีก
เธอเบิ้งเนี่ยนี่มันหุ่มพึกๆอยู่นี่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะคือมัดนี่มัน นี่บ่น่ะมันกระโดดจ้องกระโดดจ้องเธอสังเกตเบิ้งให้ดีนี่ดำๆ
นิสัย
เห็นอยู่ในดอกมัน
ใจพี่น้องขออนุญาตซูมเด้อจ้า
เห็นอยู่
อืม
น่ะตัวดำๆนี่มันสิเต้นดองเถอะ
ตัวดำๆนี่ได้เห็นบ่พี่น้อง เออนี่
น่ะเห็นบ่
น่ะอืม
เออ
แมงแมลงกินมันนี่เหรอ
อืม แล้วมันกินแล้วมันก็เป็นกระป๋องกระเป้งแล้วก็เป็นบองงามกระจ่องแก่เจ๋ง
อืม และอันนี้คือคือตัดออเดอร์ด้วยใช่ไหม
คืออันในงานศพเขานั่นแหละสั่ง
เออได้บ้านชนะ
อืมแล้วก็จังว่าเออสิตัดนั่นเด้
อืม
พาพี่น้องมาเบิ่งผักกาดซ้อมรถแรก
ล็อตแรก <laughs> ล็อตแรกก็บ่สวยเลยพี่น้อง
มันว่ามันบ่งามยังวะโอ้ยกลับมาถ่ายหมองมันงามแน่เฮ้ยไม่ถ่าย
มันสวยงามและอันนี้นะ
ไม่ถ่ายเลย
ปัแต่ปลูกมาเนี่ยบ่ได้มีอันนี้นะขี้ไล่ของเธอนะจ๊ะอืม
อันนี้ อันนี้สวยสุด
สวยสุดแล้วพี่น้องซ้ำนี่นะล็อตนี้จักมันเป็นอิหยังเธอเธอว่านไม้บ่งไม้โลด
ฉันสิว่านอยู่มื้อแลงนี่ฉันสิว่านไว้แล้วฉันสิบ่ง
หรือว่าเธอปลูกบากีเอิ้นเบี้ยมันกล้าบ่เบี้ยแก่
แม่ฉันว่าแม่เธอเห็นบ่ใบมัน
ใบมันก็แหลมๆนะมันบ่คือใบอันซุมื้อนะ
ฉันว่ามันเกี่ยวกับแมงกินมัน บ่มันคนละพันธุ์บ่จ๊ะ
อืม
โอ้ยอยากกินคนละพัน
พันธุ์อันเดียวกันนั่นล่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้า
เอาถือแต่ละฮัก
อืม
ฮักที่หาต้นมาขึ้นมานำเด้อนอนบ่หลายสิมันได้แหนงมันได้จักหน่อย
โอ้เลยเนาะพี่น้อง
โอ้ยมันก็งามอยู่
จากที่ว่าเคยอ่าตัดกกซ้ำสองนิ้วมือพี่น้องอืมอันนี้ซ้ำเข็มจ้าก็ได้อยู่แหละซ้ำแหนงอันตัวที่เราตัดแล้วนั่นพี่น้อง
เออ กะช่วงนี้มันผักมันก็ยังหายาก
อื
ปลูกยาก
ม
แต่ว่าเองผู้สิไปส่งเขาจักสิว่านั่นเด้อเฮ้ย
แต่เก่าเขาเคยซื้อยอดใหญ่เนาะ
อือ
เขาเคยซื้อยอดใหญ่
เขาซื้อแบบงามๆเลยแหละอันนี้สิเอาไปส่งก็ต้องกระแต่งแบบโอ้
อืม
มันสิ
ก็ยาดอก
มัน
ก็ยาดอก
มันอายอะเอออายที่จะขาย
มันบ่งามเธอก็ว่าล็อตนี้นะมันบ่งามสิว่าได้ซะมันบ่งามแหละสู่
งาม
ข้อยก็ใส่ฟอร์มาลีนอยู่ว่าสิแล้วมันบ่งาม
เฮ้ย
นางคนสวยเลยค่ะ
ไปช่วยไปส่งนะ
นางจะไปส่งหลานกับพี่เคยเพิ่นนั่นแหละพี่เคยล้อมกับแวน
เออไปนั่นเลยบอก
ภายแน่ไปนะอันหยัง
ไผ
อ่าชื่อหยังก็ผู้หนึ่งเพราะว่าเก่ง
แวน
บ่แวนมันเป็นละมอนละมอนก็ไปบ่
ละมอน บ่
ยังบ่ละมอนก็ไป
ไปแต่สองพ่อลูกเพิ่น
เออ
ปลาเฮ้ยได้อยู่ผู้เดียว
ไปอันเราอยู่ผู้เดียวบัดนี้
อืม
กับไอ้นาโรง
อืม
อ่ะโอ้ยเหนื่อยเนาะ
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาว่าจักบ่เลือไปเสียเอาไปซ้ำดอกบักพริกบ่เขาว่าซ้ำดอกบักพริกเบิดยามแล้วบ่
มันก็งาม ไม่ก็งามอยู่แต่ว่า
บ่
งามนี่อยู่
ผักบัวเพิ่นก็ละสิได้ลกแล้วแหละพี่น้องจ้าเพราะว่ามันลงหัวแล้ว
เออที่ให้ลง
ใบมันก็เหลืองเบิดแล้วจ้า มีแต่ถ้าใบมันกรอบเองบ่
อืมเอาซ้ำนี่แหละ
จักหน่อยก็เริ่มละอีกสักสองสามมื้อแต่ก็
อืม
เพราะว่าหยุดแล้วเด้หยุดรดน้ำละ ไหน
เฮาเจ๊ตุ้ยนี่บ่บ่ได้กินจั่งใดก็ฉันเบิ่งแล้ว มันบ่ลงหัวซะว่ามันห่มเนาะ
อืม
มันห่มทั้งเช้า
บ่อีกอย่างก็มัน
แดดถึกแดดแต่ตอนเที่ยงพี่น้องตอนเที่ยงเซิงอันแดดเซิงหัวกลางหัวน่ะ
อีกอย่างก็มันงามโพด
มันอั่วมันงามโพดบ่ลงหัว
มันอยู่ในกล่องเฟือง
มันอยู่ในกล่องเพืองเนาะดินอัน
ดินขี้เพือง
ดินขี้เพืองนะขี้เพืองมันเน่าหั่นเด้พี่น้อง
งามโพด
แล้วมันบ่อันขึ้น มันเป็นหัวแหลมจิกเลยหั้นนะมันขึ้นแต่ใบจำบ่ลงหัว
ล็อตนี้มันสิได้ค่าปุ๋ยคืนอยู่
<laughs> ปุ๋ยกระทงสี่สิบก็ใส่ได้ครึ่งนาน ขายแล้วบ่กระทงสี่สิบบ่เฮ้ย
ขายโลสามสิบ ถุงละสามสิบบาท
สามสิบบาท
จักฮอดโลหรือบ่
ได้บ่ได้ก็อย่ามันขายเอาลูกค้า
อืม
อืม
มันก็งามอยู่นะ
อืมงามอยู่
ก็ใครกว่าทางนี้
เออก็ขายอีหลีรอแล้วแหละเฮ้ย เบิ่งนี่พี่น้องมาแนวนี้แหละเป็นดอกโลดนี่มาเบิ่งแหน่ สิให้ว่าเดี๋ยวได้ซะ
มันไม่ได้
ฮะคือแนวนั้นก็เป็นดอกแหละ เออบ่ทันทีเท่าใด นี่
อ๋อเมื่อบ้านสิเอามื้อให้ใครแม่กินอยู่เลย
มาล็อตนี้แล้วก็อู้แต่ว่าบ่สวยบ่หยังเด้อพี่น้อง
ให้แม่กินเพิ่นว่าขี้ได้ขี้ได้
อืม
เอาแม่
อย่ามันเลย
อันนี้นั่นย้องตอนนั้นแหงย้อง ไก่เพิ่นนั่น ไก่ออกมากินแล้วบางนี้มันออกมาโดดใบมันก็บ่ได้
อืม นี่พี่น้องเอ้ยก็ซ้ำเพิ่นก็ได้
สวยแล้วเขาไปห่อนหัว
อืม
เขาว่าเอามาก่อนสิบโมง
อืมโอ้ยนี่ก็หาก็แปดโมงเออเจ็ดโมง ก่อนสิบโมงก็ได้อยู่แล้วแหละเฮ้ย
เอาลงหมดบ่เอาสิเอาลงมานี่
เอาเข้าลงมื้อนี้บ่มื้อนี้วันหยังมื้อเออมื้อนี้วันเสาร์เอ้ยวันอาทิตย์
ปิดหยัง อืมทำไม่นั่นสองหน่อยสามหน่อย
เขาสั่งสั่งจักไม้อ่าจักมัด
นี่ก็เสียไปเบิดแล้วค่ะมันบ่เบิดก็สิไปเลาะขาย
อืม
แต่เขาเสียถ้าได้ว่าเขาจะได้สลัดเป็นลายกว่า
มันบ่ได้
บ่ได้น้อยหนึงก็อ้าวมันบ่มีขาย
สลัดบัด บัดยามอยากขายนะผัดบ่ได้อยากมีคนซื้อเด้อพี่น้องบัดยามอึดๆนี่นี่นะคนซื้อดีดี
บ่เฮ้ยช่วงนี้มัน มัน
มันงานเนาะ
อืมมันหน้างานแหละคือความหมายว่า ไผก็แบบ ผักมันเริ่มอึดแล้ว
อืม
อืม มันก็เลยคืออย่างที่ว่าแล้วเราก็ บ่ได้ลงต่อเนี่ยเพราะก็มีอยู่ได้ผู้ถามผักเหลือไหมนู่นนี่นี่แต่ว่า
อืม
ผักเราบ่มีขาย
จ้ะ
เพราะว่าเราสิหยุดช่วง หยุดช่วงว่าสิขึ้นบ้านบ่อน้ำอีก
อืม
มันก็เลยหยุดหยุดหยุดไปเลย
แต่ก็บ่ยังบ่ได้ทันได้ระบุพี่น้องจ๋าว่าเราสิขึ้นมื้อใดเพราะว่า นางตุ้ยอยากก้นมันให้มันแล้วเพราะว่าจักหน่อยมาลงมาเพราะว่าราคามันตกโอ้
แต่ห้าว่าราคามัน
การนางสิขุดก็เริ่มมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืมพูดแล้ว
มือเดียวก็น่าจะแล้วเออมื้อหนึ่งสองมื้อผมจักบ่
ประมาณ คิดว่า
นางนางเว้านะว่ามื้อเดียวแล้วนางว่า
มันมันบ่ได้หลายเท่าปีแล้วนี่บ่นางว่ะ
หือแล้วก็มันบ่ได้แตกนะปีนี้นะแตกน้อยๆนะ
แตกแต่ก็มันลงหัวอยู่บ่ไปเบิ่ง
ก็พู้นละคือเบิ่งมันอีกประมาณสามสิบพู้นละ
อืม
ทักเบิ่งพี่น้องเอ้ยแล้วเวียกซะก่อน
ประมาณนั้น แต่ว่าบุญอ่านครพนมนี่บ่ส่งได้ไปพี่น้อง
นางคือบ่ได้ไป
บ่ได้ไปหรอกพี่น้องจ้า
เงินบ่หลาย
แต่ได้ก็ขอบุญขอบคุณที่เพิ่นคอมเมนต์มาว่าเออสิพาท่งพาเที่ยวเนาะมาทักหาพี่ด้วยนะว่าอืม <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อบ่ได้ไปดอกจ้างบประมาณเฮาบ่เพียงพอ
เงินบ่หลาย ค่าหลอกค่าเรืออีกค่ารถอีกโอ้ย
อืม ค่ารถเด็กก็
เฮ้ยจังน้อยว่าไปกินตำบักหุ่งกับเพิ่นสองพันอีกแล้วเฮ้ย
อืม
อย่ามาละ
เอาเรื่องจริง
โอ้ อืมเอาไปหากินปลาอยู่น้องเฮาก็ได้นะหากินปลาก็กระเดิดไม่ไข่อีกแล้วบ่เฮ้ย
อืมเท่านั้นแหละตัวเนาะพี่น้อง
อืม
งานงมหอกงมหอยไปซั่นแหละไป
เอาไปได้ไหมไปหาเกือบเป็ดกัน
ไป อืมก็ไปใกล้ๆบ่อืมไป
คืออยู่นะ
อืมหนึ่งกะซามหนึ่งกะละมังจ้ะเอามาซองเบิ่งอันก่อน
อ่า ยังสลัดได้น้อยหนึ่งอยู่สิหาข้าวเจ้าอยู่
นี่ละมื้อนี้ละฉันสิเอาเมื่อมื้อนี้ละอันนี้นะตั้งโอตั้งซ้ายนี่จ้ะฉันสิเอาเมื่อมื้อนี้ละพี่น้องจ้ะคอยมักใส่อ่ามงมามงมาม่าอันนี้นะคะน้าบ่เธอหรือว่าอะไร
อันพักเมืองนอกอันดี
ผักอะไร
ที่ว่ามันห่อหัวเอาเปาะอันนี้น้อยเขียวๆเลย
บ่จักจักผักอิหยังพี่น้องขอยบ่จักชื่อ
ฉันว่ามันกำลังลงหัวนี่นะ
ข้อยคิดว่าแบบเดียวกับใบคะน้าใบอันนี้นะคือคือซุมหมู่อันผักกาดอันเออผักอันหยังนะเขาเอิ้นหยังนะอันนี้นะอะไรดอกสีเขียวเนี่ย
มันก็บรอกโคลีไง
บรอกโคลีเนี่ยเออคือกันกับคะน้าซุมซุมผักกาดดงผักกาดดอกก็แบบเดียวกันเลย
ดีดอกมันออกกันนะ
ในใส
คุณ
อ๋อตัวนี้พี่น้องต่างแค่สีมันแค่นั้นเนาะต่างแต่สีมันซื่อๆพี่น้องแบบเดียวกันกับอ่าดอกกะหล่ำหั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิว่าบ้านเฮาก็จะบ่ฮู้ว่าชื่อมันจั่งใดเนาะ
น้ำบ่น้ำมันเด้มันก็อยากได้สลัด
มันคือเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องหรือว่ามันมีในมันบ่หรือว่าแนวใดทุกคนขอความรู้แหน่อันนี้นะแบบเดียวกันกับกกคะน้ากกคะน้าน่ะเลยมันก็เป็นใบอย่างนี้เนาะแต่อาจจะไม่กูดอย่างนี้ก็ได้กะหล่ำเพิ่นจ้าอันนี้พริกหยวกใช่ไหมพริกหยวกใช่ไหมตอนนี้มันยังเป็นสีเขียวอยู่นะ มันมันสุกแล้วมันแดงบ่หรือว่ามันเขียวในนี่เลย
ถ้ามันน่ะจะแดง
หรอ
มันก็บ่เคยแหม
เกือบซ้ำกับปั้นพี่น้อง เกือบซ้ำกับปั้นจ้าตัวนี้ปะคือสีดาขึ้นเทิงค่ะ อืม ตัวนี้คือสีดาขึ้นเทิง เออเป็นดกอยู่ที่เนาะพี่น้อง อืม
จงไว้สองหัว
อืม อืม ปลูกน้ำกับบ่ทันเก็บน้ำกับบ่ทัน
หมดแล้วพี่น้องคันที่ว่าสิจงไว้กินนั้น
อืม
คิดว่า
อืม
คือยันว่าอยากกินยกกินยำ
อืม
แต่ว่าเขาขอก็เลยเอาซะจงไว้สองหัว
อืม ช่วงหัวช่องหัว <laughs> จ้า ซุปนี่บ่ทันได้ใหญ่พี่น้องอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้เก็บอยู่ใช่ไหม
มันห่อหัวมันต้องสองทิศคือ
หรอ
แม่ซุมนี้ต้องสองทิศคือเพราะว่ามัน เพื่อมันสิห่อหัวเธอ คันเฮาสิขายจั่งซี้มันก็สิเขียวลืมๆอยู่นั่นเดะ
อืม
มันจะต้องห่อหัวจักหน่อย เวลาไปกินมันจั่งหวานมันจั่งแซ่บ
จ้า ค่ะ
ได้
ตัวตัวซุมนี้เพิ่นก็เอาออกแล้วแล้วก็เพิ่นจะปลูกอันมือใส่ เธอจะปลูกอะไรใส่
สิว่านอันผักกาดซ้อมไว้อยู่ ก็สิปลูกอีกเด้นี่พวกนี้ก็เบี้ยอัน เบี้ยสลัดนี่
อืม
นี่สามสี่หม่องนี่คือเบี้ยสลัดทั้งหมดเลย
จ้า
ว่ามื้อแลงนี่ว่าสิอัน เสียผักบุ้งออกแล้วก็จะสิอันนั้น
ผักบุ้งปีนี้ห้องไผก็บ่เป็นพี่น้องจะมันเป็นอีหยังบ่
เด็กก็บ่มีไผกิน
อ้าว
เออ
ซะบ่คือมักแท้
น่ะตายทางนี้เธอบ่มาเอา
เป็ดบ่าวน้ำก็มีขายนะจ๊ะโลละแปดสิบบาทพี่น้อง ชุดจะสั่งซื้อนะจ้ากูหักกระปนคงบัว
ถ้ามีขายให้แขกบ่
ตายเอาอยากได้ตัวใหญ่บ่เฮ้ย
อืม
ปงคนบัวนี่แหละเนาะ
อ้าวเราบอกว่ามันใหญ่เนาะ
เขาเอิ้นเป็ดอีหยังนะ
บาบารี
บาบาลีเหรอ
เออ
ทำไมทำไมทำไมมาชื่ออย่างนี้
พันมันไง
บาบาลี มันก็คือกันกับเป็ดลาดเป็ดอันนี้เฮาเหรอวะบ่
คือกันแต่ว่ามันโตใหญ่
เอาเหรอ
นั่นล่ะ
อืมแตกต่างแค่ตัวใหญ่
ใช่ตัวหนึ่งประมาณสี่โล
อืม
ขึ้น
ตัวใบแก่เพิ่นก็เอาออกพี่น้องเอ้ย สเตท เอฟ ซี ว่าโอ้บ่าวเอื้อเอาออกเยอะเกินไป
แล้วมันบ่งามแหม
บ่งามก็สร้างมาแล้ว มีกินได้อยู่
โอ้ ยเห็นว่ากะสิ อัน สิขายอันผักบ่งามอยู่บ่ให้ลูกค้า
ของเพิ่นน่ะต้องเป๊ะเลยพี่น้อง
นี่คือ คือนั่นนี่ก็สิเอาให้เขาบ่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคืออย่างนี้ก็สิเอาบ่นี่
เอา เอาแล้ววะเออ มันกินได้อยู่
อุ๊ย เป็ดฉันรอกินอยู่
อืม
ก็ไว้ให้เป็ดฉัน
จ้า
กินอะไรเห็นเนาะพี่น้องเป็ดกระถาอยู่
เป็ดตัวนี้นะ อ่าเดือนหนึ่งแล้วแม่นบ่ฮอดเยอะฮอดแล้ว
สองห้าสองห้ามื้อนี้
อืม
อันเหาะเดือนไหนน้อย ก็ยังใหญ่เขาล้นเขาล้นเลยได้
อืม
อืมมันก็คืออยู่ได้รุ่นนี้นะได้ เพิ่นว่าเพิ่นสิลงหัวอาหารสิบสอบ
อืมเลิศ เลิศเลอเปิดเสือ
อ่ะลงแล้วเฮ้ยมึงเบิ่งนะเป็ดนะ เป็ดหาสิบหกสิบ
เอาแล้วซุ่มน้อยนี่ได้สมันก็คือมาผสมกัน เนี่ยนี่นะซุ่มน้อยๆนี่นะ
โอ้ยเป็ดเพิ่นเอง
เอามันบ่แหบกันบ่
บ่มันยังน้อย
และอีอีห้าไก่ฮอนจุกนี่ก็เขานี่ อ่า เขาเขาคอกน้ำมูอีกเซยเนาะเห็นบ่พี่น้อง
ค้างไว้อยู่ห่างบ่ได้ให้ออกมา
ไก่กระดูกดำใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไก่กระดูกดำเนื้อดำนั่นแหละพี่น้องนั่นแหละจ้าเป็ดไก่ของเพิ่นก็ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนเนาะ แหบกินบลับปับแป๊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 บอยู่
ออกมาได้เฮ้ยออกมาไปหากินผักเองอีกก็สิให้ออกมาบ่
อืมคอนมอกเท่านั้นเลยเนาะอืม นี่ละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิไปหาเก็บอ่าส่งพงส่งผักแล้วก็สิพากันลงน้องหรือว่าสิพากันไปไสก็รอติดตามกันละกันพี่น้องจ้าเป็นว่าคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้กันละกันพี่น้องสวัสดีจ้า
หาลงน้อง ฝากไปเบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ